สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะวันนี้อยู่กับณดุจอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้จะขอบอกทุกคนว่านะฮะมีของเล่นใหม่มาให้เราเนี่ยเล่นฆ่าเวลากันนะฮะเฮ้ยตัวนี้มันโอเคนะมัน make sense อยู่นะฮะตอนแรกนึกว่าไม่ make sense เท่าไหร่นั่นคือ ไอ คิว ห้าจุดแปด โอ้โหนะฮะคืนนี้ก็ไม่ใช่เครื่องณดุจไปซื้อมาเองหรอกฮะไปยืมชาวบ้านเข้ามารีวิวฮะต้องบอกเลยว่า อ่ะยืมก็ยืมนะฮะก็บอกกันตรงๆนะฮะก็สเปคก็เป็น quad core ฮะหน้าจอห้านิ้วนะฮะเอาไว้ดูทีวีนะฮะรองรับ สามจี ทุกเครือข่ายนะฮะรอมสี่แรมหนึ่งกล้องหลังแปดกล้องหน้าห้านะฮะ Wi-Fi ได้ปกติดู digital TV ได้ฮะแล้วก็แบตเตอรี่นั้นมีถึง สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะโอ้โหเอาไปดูกันจนบ้านระเบิดไปแล้วนะฮะยังไม่หมดเลยฮะแบตเตอรี่นี่ นี่ฮะหน้าสติกเกอร์มันเอ้ยทำไมมันไม่เอาทิ้งไปวะนะฮะไม่เป็นไรฮะในกล่อง iMobile ก็น่ารักมากฮะก็นี่ฮะแถมเคสซึ่งใช้การอะไรไม่ได้มาหนึ่งอันฮะแล้วก็มีที่ชาร์จนะฮะแล้วก็สายชาร์จที่เป็นแบบแบนๆนะฮะก็เขาบอกว่าสายจะได้ไม่พันกันนะฮะเขาว่าอย่างนั้นปกติสายมันก็ไม่พันกันอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่หูฟังนะฮะ หูฟังนะฮะแบบ แบบเดียวกับ ไอโฟน ห้า เลยนะฮะ แล้วก็แถมนี่ฮะที่ตั้งมือถือแถวบ้านนะดุดเองนะฮะแม่ว่านะว่าเฮ้ยพี่ไอแบบนี้มันดูดกระจกไม่เหรอพี่แล้วถ้าเป็นพลาสติกมันจะดูดไหวไหมเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งสองสามแมะเขาให้ จะดึงเลยนะหนึ่งสองสาม ไอ้มันโหแข็งว่ะ เฮ้ยโหแข็งว่ะ โอ้เหนียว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 เป็นไง เดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ้แถมมาใช้ไม่ได้ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้นั่นดูเคยไปซื้อมาตัวหนึ่งจากเกาหลีนะ ตัวหนึ่งมันสิบบาทนะฮะ แต่นี้สกรีน iMobile ปุ๊บมีมูลค่าทันทีฮะโอ้โห ที่แน่ๆคือ make sense มากสำหรับคนชอบดูทีวีนะดุดแนะนำนะฮะ ติดนะฮะแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะฮะมันก็จะตั้งได้แน่เป็นไง ดูทีวีกันให้เพลินนะฮะอันนี้ก็เยี่ยมยอดมาก เอาละเรื่องแรกที่จะพูดถึงก่อนเลยนะฮะก็น่าจะเป็นเรื่อง ทีวีนั่นแหละฮะ ก็นะ นะฮะทีวีนี่มันจะมีเสาให้ดึงฮะเดี๋ยวนะดูจะลองดูแบบไม่ดึงเสาบางคนบอกโอ้พี่หนูใช้บนรถเนี่ยหนูกลัวว่าเขาจะมองว่ามันเป็นมือถือจีนก็มือถือจีนไงแต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยคุณภาพดี มาไม่มีเสาก็ดูได้เห็นไหม ถ้าดึงเสาจะดีขึ้นไหม อ่ามันก็รับสัญญาณได้ดีขึ้นอ่ะอ่าเห็นไหม ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะดูทีวีเพลินๆอันนี้ เอาไว้ฆ่าเวลาเวลาอยู่บนรถได้เป็นอย่างดีแทนที่จะมานั่งเล่น Facebook นะฮะไปกดไลค์ชาวบ้านไปดูคนที่เราชอบนั้นไปมาไลค์ใครเม้นใครให้มันปวดใจเล่นเปลี่ยนมาดูทีวีมั่งจะได้บันเทิงสายตาและจิตใจจะได้ผ่อนคลายนะฮะ นี่ฮะช่องการ์ตูนฮะ โอ้โห ขออนุญาตเปลี่ยนเลยฮะเพราะว่า ดูเหมือนจะ เอ่อไม่เหมาะกับการรีวิวเท่าไหร่นะฮะขออนุญาตยกยอดไปนะฮะไทยรัฐทีวีฮะ โอ้การเมืองฮะพระเจ้าเปลี่ยนดีกว่าฮะไม่เหมาะกับการรีวิวฮะ ปวดใจเหลือเกิน เอาเรื่องอื่นมั่งโอ้โหมีแต่ เมื่อกี้มีเนชั่นเนชั่น Voice ที วี โอ้มีแต่การเมืองนะฮะ นี่ เออ เออ ก็มีไม่ชัดด้วยนะ บางทีก็เป็นที่ช่องด้วยนะฮะบางทีมันเป็นที่ช่องด้วยนะเพราะน่าดุดเช็คแล้วว่าบางทีมันเป็นที่ช่องด้วย นะฮะอมรินทร์ทีวี อ่ะเห็นไหมชัดเห็นไหมบางทีก็เป็นที่ช่องเห็นไหมฮะ อ่าชัดชัดก็มีแตกๆบ้างแต่ไม่มี คือ เอาเป็นว่ามันทรงมันดูดีกว่าอนาล็อกหลายล้านเท่าอะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับทีวีดิจิตอลกับอนาล็อกต่างกันอย่างไรนะฮะง่ายๆเลยคือมีอยู่สองอย่างฮะคือดูได้กับดูไม่ได้ไปเลยฮะไม่มีแบบ แบบนี้จะดูไม่ได้นะฮะ นะเวลาดูฟุตบอลดูอะไรก็คงจะได้อรรถรสมากขึ้นนะฮะแบตเตอรี่ให้มา สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นั้นถือว่ามีความทนทานอยู่ในระดับใช้ได้นะฮะใช้ได้เลยทีเดียวบางคนบอกพี่ผมกลัวเหลือเกิน multi-touch มันจะเพี้ยนไหมนะดูจัดให้ฮะ ดึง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 ไม่เพี้ยนโว้ยเด้อเฮ้ยเป็นไงไม่เพี้ยนโอ้ เพี้ยนเพออะไรเนี่ยทัชได้ทั้งห้าจุดเนี่ยบางคนบอกเอาไปสิบจุดเอาไปทำบ้าอะไรสิบจุดชิวันนี้ก็กดอยู่สองจุดอย่างเงี้ยอย่างมากก็สามอ่ะให้สุดฤทธิ์เลยเวลาเล่นเกมอ่ะนี่สามจุด ห้าจุดก็พอแล้วบางคนโอ้พี่เครื่องผมทัชเรื่องสิบจุดเอาไปทำบ้าอะไรฮะห้าจุดพอฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะแล้วก็ เอ่อโดยรวมก็ยังมีความหน่วงเล็กน้อยนะฮะดูกล้องกันดีกว่าฮะ โอ้โหกล้องหน้าฮะอยู่ในเกณฑ์เดียวกับพวกซีรีส์ห้าโดยทั่วไปเลยนะฮะอยู่ในประมาณซีรีส์ห้า ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรหน่วงด้วยนิดนึงฮะฮัลโหลฮัลโหลหน่วงฮะหน่วง มาดูกล้องหลังดีกว่านะฮะ กล้องหลังนะฮะถ่ายกำแพงเดี๋ยวโดนด่าอีกนะฮะถ่ายบ้าอะไรกำแพงนี่ฮะ โอ้โหยิงแฟลชสนั่นหวั่นไหวฮะแต่ว่าทำไมรู้สึกว่า มันออกแดงๆวะ ห้องมันแดงห้องมันแดงเปิดไฟสีส้มนะฮะ โอ้ใช้ได้ฮะ โอเค อยู่ในมาตรฐานของกล้องถ่ายรูปทั่วๆไปนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ สบายใจได้ คือก็ iMobile Series ห้าทุกคนรู้อยู่ว่ากล้องเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยฮะได้แค่นั้นแหละฮะ เรื่องของการเล่นเว็บไซต์ฮะโอ้โหเล่นปุ๊บนี่เขินปั๊บเลยฮะพอโดนไซต์นะฮะนี่ก็เปิดเว็บ iMobile นะฮะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวก็ไม่ได้แย่อะไรนะฮะ iMobile ยกระดับไปอีกขั้นอ่านไม่ทัน จับมืออะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเออ จับมือกับ Kyocera ฮะ Kyocera นี่เป็นบริษัท ไอ คิว เอ็กซ์ เทน นั่นแหละฮะ นี่กันนงกันน้ำก็ตัวใหญ่ชัดเจนดีนะฮะ อะไรของข้างบนเนี่ย เออ เนี่ยอะไรของมันเนี่ยฮะ ไม่ได้เป็นทุกเว็บหรอกครับ เป็นที่เว็บ iMobile แหละฮะ iMobile ฮะ แนะนำนะฮะ เขียนเว็บ <laughs> ให้มัน ให้มัน นี่นังนี่เข้าเว็บคุณเองนะเนี่ย เอาเป็นที่ คอม ที่นดุชอบเข้าดีกว่านะ นะฮะ นอกจากมีข่าวดาราแล้วเนี่ยยังมีข่าว ไอ ที ด้วยนะฮะ มีพระด้วยฮะ มีศาสนาให้เราผ่อนคลายจิตใจ มีเรื่องวัยรุ่นนะฮะ ทำไมเน็ตมันช้าแบบนี้ ทำไม why อ่า มาแล้วฮะ เมื่อกี้เป็นโฆษณาฮะ มันเลยช้า มาแล้ว มาแล้ว ว่าไงฮะ ว่าไง เอาไงฮะ เอาไงพี่ นิ่งไปแล้ว เขานิ่งไปแล้ว เขานิ่งไปแล้วโอ้ย ไอโมบายเว้ย อืม แล้วแล้วครับ มันก็นิ่งไป นะฮะ วิธีแก้ฮะ ไปโหลดเบราว์เซอร์ตัวอื่นมาใช้น่าจะดีสักกว่านะฮะ เอาเป็นนี่เลยฮะ นัดดูชอบมาก Dolphin ฮะ Dolphin นี่แปลว่า ปลาโมลาฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไง โอ้โห พอเปลี่ยนเป็น Dolphin ปุ๊บนะฮะ พูดเลยฮะ กดปุ๊บนี่มาปั๊บเลยฮะ วิ่งติดๆๆๆเห็นไหม เร็วมาก นะฮะ มันคนละเรื่องฮะ เปลี่ยนเบราว์เซอร์เอาฮะ เร็วขึ้นเยอะเลยฮะ เออ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ก็เปลี่ยนมาใช้ Dolphin Browser ด้วยกันดีกว่านะฮะ มีหลายอันฮะ ก็ไปเลือกๆเอา จิ้มๆเอานะฮะ ไม่เป็นไร อ่ะ เรื่องการเล่นเว็บฮะ ก็เปลี่ยนเบราว์เซอร์นิดนึงก็จะดีขึ้นฮะ เบราว์เซอร์ที่ให้มาค่อนข้างจะ กากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ Facebook ก็ปกตินะฮะ แล้วก็ ไลน์ ก็เล่นได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ โปรแกรมทั่วไปก็เหมือน Android ฮะ Instagram YouTube ทำไมต้องซื้อเครื่องนี้ฮะ ง่ายมากฮะ เหมาะกับคนที่ชอบดูทีวีฮะ ดูทีวี ดูทีวี ดูวิดีโอ ดูวิดีโอ เพราะว่าแบตเตอรี่มันถือว่า สองพันเก้าร้อย อ่ะ อืม ก็ถือว่าอึดเลย แล้วก็หน้าจอแค่ คิว เอช ดี เอง มันก็โอเคเลยนะฮะ นะ ตัวนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ มั้ง ถ้าจำราคาไม่ผิดนะฮะ ก็ แพงหรือถูกไม่สำคัญฮะ แต่ดิจิตอลทีวีมันอาจจะตอบโจทย์คุณได้เวลาอยู่บนรถเมล์ อยู่รถไฟฟ้า อยู่บนอะไรอย่างนี้ฮะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ cost and worth are very different thing ฮะ คุณค่าและราคามันคนละเรื่องกันนะฮะ มันจะ ห้าพันเก้าร้อย หรือมันจะ สี่พันเก้าร้อย ไม่สำคัญฮะ หรือมันจะ หกพันเก้าร้อย ก็ไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าคุณซื้อมันไปทำอะไร ไปดูทีวีด้วยกันนะ เฮฮา เฮฮา ดีกว่า เอาล่ะ ทิ้งไว้แค่นี้ฮะ สำหรับมินิรีวิว หรือเรียกรีวิวดีก็ไม่รู้ เพราะว่านี่เนี่ยจะเป็นการรีวิวที่สั้นที่สุด เท่าที่นดุเคยทำมันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ขำๆ ให้ทุกคนดูกันว่า หน่วง มีความหน่วงนะฮะ ข้อเสียมันก็คือมันหน่วงนิดนึง เครื่องค่อนข้างจะหน่วง นะฮะ ข้อดีก็คือมันดูดิจิตอลทีวีได้ แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดนะฮะ กล้องอยู่กลางๆฮะ ไม่ได้ perfect อะไร ก็ทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีฮะ